ให้กำเนิดเจ้ามา ด้วยรักที่แสนยิ่งใหญ่ ก่อเกิดสายใยผูกพัน และเวรกรรม อันใด ต้องให้เราพรากจากกัน แยกทางเราห่างอย่างนี้ ถึงเจ้าจะเกลียดชัง ความรักแม่สักเท่าไร ผลักใสแม่ไปกี่ที แม่ไม่เคยโกรธเลยแค่ห่วงใยและหวังดีเพราะแม่รักเจ้านี้เต็มหัวใจ สายเปลแม่แกว่งไกวเหมือนหัวใจจะขาดที่ไม่อาจอุ้มชูลูกไว้แนบกาย ไล่แค่เพียงเอื้อมคว้าแต่ดึงมาไม่ได้ ฝากรักแทนหัวใจที่แม่มี แม้กระทั่งชีวิต แม่นี้ก็ให้เจ้าได้ อกหักพร้อมตายแทนลูกนี้ ขอเพียงลูกปลอดภัยสุขสบายและอยู่ดี หัวใจแม่คนนี้คงตายตาหลับ สายเปลที่แม่มีคือความรักเรา
สนับสนุนโดย ใหม่บีทาเก้น ชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ
เอาแต่คุยกันเดี๋ยวคุณท่านมาเห็นดุนะลูก
เป็นยังไงบ้างดอกปีบ
<laughs> เรียบร้อยดีค่ะ
อ่ะเด็กๆถ้วยชามเนี่ยเช็ดให้มันเบาๆหน่อยนะเดี๋ยวมันจะเป็นริ้วเป็นรอยแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็เตรียมหนุนเห็นไหมมีเก้าอี้เราวางของแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดให้เรียบร้อยเลยนะทำให้มันเร็วเดี๋ยวหลานฉันกลับมาแล้ว
ค่ะ
คุณแม่ครับ
ธนุกลับมาแล้วเหรอลูก
นี่ลงมือทำเองเลยเหรอครับเด็กมันก็มีทำทำไมครับแม่เหนื่อยเปล่าๆ
แม่ไม่เหนื่อยหรอกแม่สิต้องทำเอง แม่เลี้ยงมากับมือจะมีใครรู้ใจตะวินเท่ากับย่าของเขาเนี่ยไม่มีแล้วล่ะ
แม่ครับ ผมขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ ที่ช่วยเลี้ยงดูเจ้าวินมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ถ้าไม่มีคุณแม่ เจ้าวินคงไม่ได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้หรอกครับ แต่วินมันก็ช่างอาภัพเหลือเกิน มีแม่ ก็เหมือนไม่มีครับ โอ้ย
พอแล้วลูก อย่าไปพูดถึงมัน ผู้หญิงมากรักหลายผัว ทิ้งได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง อย่าไปพูดถึงมันให้เป็นเสนียดความคิดของเรา
ครับแม่
ไปพักก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวคืนนี้จะได้มีแรงมาฉลองวันเกิดกับทวินนะลูกนะ
ครับครับ
ผู้หญิงมากรักหลายผัว ทิ้งได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง อย่าไปพูดถึงมันให้เป็นเสนียดความคิดของเรา
มัดซี่
ป่านุกับยายนุชเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เล็กแล้วไม่ต้องดูจงดูใจอะไรกันแล้วล่ะค่ะ <laughs> คุณเอิบบุญเห็นดียังไงดิฉันก็เห็นดีด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วนี่ตานุไปไหนล่ะคะไม่ลงมาคุยด้วยกัน
กำลังจะกลับมาค่ะแต่คุณหญิงไม่ต้องห่วงเลยนะคะดูฤกษ์ดูยามรอไว้เลยได้เลยค่ะว่าจะแต่งเมื่อไหร่ เร็วๆก็ดีนะคะอยากมีหลานค่ะ
ดีค่ะดีค่ะ
ดูสิน่ารัก
แม่ครับ
อ้าวนี่ไงคะตานุกลับมาพอดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะสวัสดี
นี่มัดซี ภรรยาของผมครับแม่
แกกล้าดียังไง แกถึงได้พาผู้หญิงชั้นต่ำเข้ามาในบ้านฉัน แกจำไม่ได้เหรอ ว่าพี่ชายแกตายเพราะอะไร พี่ชายแกตายเพราะผู้หญิงพวกนี้มันหลอกจนหมดเนื้อหมดตัว หรือว่าแกอยากจะเป็นเหมือนพี่ชายแก
นะครับ แต่มัตซีเขาเป็นคนดีจริงๆนะครับ
พี่แกก็พูดแบบนี้กับฉัน สุดท้าย พี่ชายก็ตายเพราะผู้หญิงพวกนี้กับผัวมันฆ่าตาย
แม่ครับ มันคนละคนกันนะครับแม่อย่าเอามาปนสิ
ไอ้พวกคนจนเนี่ย มันก็หวังเงินจากเราทั้งนั้นแหละ
โหแม่
ฉันจะให้เงินแกก้อนหนึ่ง แล้วไปจากชีวิตลูกชายฉัน
แม่ครับ
ตานุ
ดิฉันคงจะรับเงินท่านไม่ได้หรอกค่ะ เพราะดิฉันรักคุณพานุจริงๆ
นี่แกนี่ก็ฉลาดพูดนะ แต่ฉันไม่เชื่อ ว่าผู้หญิงอย่างแก จะรักลูกชายฉันจริง ผู้หญิงอย่างพวกแก รักเงินลูกฉันมากกว่า
พอเถอะครับแม่ เราสองคนรักกันจริงๆนะครับ
ฉันไม่มีวันให้แกแต่งงานกับมันหรอก ผู้หญิงที่แกจะแต่งงานด้วยมีคนเดียว ชื่อหนูนุช
มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับแม่
ทำไม
เพราะตอนนี้มัตซี กำลังท้องกับผมครับ มัด
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ ไปมา10 กว่าที่นะ ไม่มีใครรับทนายเลยอะ ส่วนใหญ่ก็บอกว่ากำลังจะปิดตัวเหมือนบริษัทผมกับเพื่อนอะ
ให้มัดออกไปหางานทำช่วยคุณเถอะนะคะ
มาร์ท ไม่เอานะ คุณกำลังท้องอยู่ และอีกอย่างเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น แค่อยากทำงานที่ผมรักเท่านั้นเอง นี่ ผมคุยกับคุณแม่แล้วนะ คงต้องกลับไปทำงานช่วยงานท่านที่ห้างก่อน รอเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ย คงจะกลับไปทำตามความฝันแล้วก็งานที่ผมรัก
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน คุณ มัด แล้วก็ลูกของเรา เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ
แกจะต้องไปดูงานของเราที่ยุโรป
แม่ครับนี่ผมต้องไปดูงานถึงยุโรปเลยเหรอครับ
ใช่สิลูก แม่ประสานทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะลูกและการไปดูงานต่างประเทศเนี่ยถ้าจะให้คนอื่นไปแม่ก็ไม่ไว้ใจแม่ว่าลูกอ่ะเหมาะที่สุดภาษาลูกก็เก่งจะได้ฝึกงานไปด้วยไงลูก
แม่ครับ ให้คนอื่นไปแทนไม่ได้เหรอครับ อีกอย่างเนี่ย มัดสีก็ใกล้คลอดแล้วผมเป็นห่วงนะครับ
โอ้ย เรื่องนั้นนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกมีคนดูแลออกเยอะแยะ แต่บริษัทเรานี่สิ จะรอดหรือว่าไม่รอดเนี่ยมันก็อยู่ช่วงนี้แหละ เอาเถอะนาตานุ ที่แม่ทำทุกอย่างเนี่ย ก็เพื่อจะปูพื้นฐานให้กับครอบครัวของเรานะไม่ใช่ของคนอื่น และอีกอย่างเราก็ไปไม่นาน ส่วนเรื่องลูกเมียของเราเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย แม่จะดูแลให้เป็นอย่างดี แม่ประสานงานที่ต่างประเทศไว้ให้หมดทุกอย่างแล้วนะลูก ลูกแค่ไปทำงานตามที่แม่
แม่ครับแม่
อะ
ผมตั้งชื่อลูกไว้แล้ว ชื่อภาวินชื่อเล่นชื่อวินแม่ว่าดีไหมครับ
ชื่อจริงภาวิน ชื่อเล่นวิน ก็ดีสิลูกเพราะออกและที่สำคัญนะ ของจองกับพอ
<laughs> แม่ครับ ผมฝากดูแลมัตซีด้วยนะครับแม่
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลูก แม่จะดูแลให้เป็นอย่างดีที่สุดเลยนะลูกเพราะถึงยังไง เด็กในท้องนั่นก็คือหลานของแม่ ลูกไม่ต้องห่วงหรอกนะลูกไปทำงานเพื่ออนาคตของครอบครัวนะลูกนะ
ครับแม่งั้นผมลานะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับแม่
ดูแลตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองนะลูก
ครับ ดูแลตัวเองนะ และผมจะรีบกลับมา ไอ้หนูลูกพ่อรอพ่อด้วยนะพ่อจะรีบกลับมา ผมไปนะ
ลูกจ๊ะไปเถอะลูก
ครับครับ
เดี๋ยวจะตกเครื่อง ไปลูกโชคดีนะลูกนะโชคดีนะลูก สำออย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย คุณท่านคะมันสีเจ็บท้องค่ะ โอ้ย
ปล่อยมาไป
คุณแม่คะ ช่วยด้วยเถอะค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ
นางดอกเป็ดไม่ต้องช่วย
คุณแม่คะ ขอร้องนะคะ ฉันเจ็บท้องจริงๆนะคะคุณแม่
เรื่องของแกสิ คุณแม่คะ ไม่ต้องช่วยนะไม่ต้องช่วยนะ โอ๊ย
ช่วยไม่ได้จริงๆนะ โอ๊ย ช่วยไม่ได้นะ
โอ๊ย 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 คุณแม่ คุณแม่ ฉันไม่ไหวแล้วค่ะคุณแม่ โอ๊ยคุณแม่คะ คุณแม่ โอ๊ย